วันนี้นะครับจะพามาทำความรู้จักกับเกม Outlaw นะครับซึ่งเป็นเกมมือถือที่เพิ่งเปิดใหม่ในไทยเราเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับและเกมนี้นะครับยังได้ผู้สร้างเดียวกันกับ PB หรือว่า PointBlank นั่นเองซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเกม PointBlank กันอย่างดีนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ฮิตมานานมากๆเลยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดให้บริการอยู่เลยนะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ยังไงก็ฝากกดกันไว้หน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดเกมดีๆแบบนี้ในอนาคตนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเกมนี้มันเป็นยังไงอ่ะสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ZicKarr นะครับมาเริ่มกันที่แนวเกมก่อนเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมมือถือใช่ไหมครับผมแต่ว่าสามารถเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับโดยใช้ emulator อย่างเช่นที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมแต่ว่าผมจะแนะนำว่าเล่นบนมือถือจะได้อรรถรสกว่าเยอะเลยนะเดี๋ยวจะอธิบายในส่วนการเล่นให้ดูนะว่าเพราะอะไรและแนวเกมนะครับก็เป็นแนว Real Time Battle Shooting นะครับแต่ว่าไม่ใช่เกมแบบมาถึงยิงยิงยิงกันแบบ PointBlank นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกับ PointBlank ก็เถอะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูกันก่อนเลยดีกว่านะผมว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้ใช่ไหมว่าไอ้เจ้าเกมเนี้ยมันเป็นแนวไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดในการอัปเกรดตัวละครทีหลังเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมเริ่มเล่นนะครับกด Battle ได้เลยนะครับตอนแรกๆจะมีแค่โหมด หนึ่ง วี เอส หนึ่ง เท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันจะปลดล็อก สอง วี สอง หรือว่าอะไรอย่างนี้ออกมาพิเศษอีกครับผมอ่ะให้เห็นแนวเกมกันคร่าวๆนะครับนี่ครับเห็นธงชาติไหมฮะจะเป็นคนไทยนะฮะอันนี้คือผมเจอกับคนไทยอยู่นี่ครับเกมนึงใช้เวลาแค่ไม่นานนะฮะอย่างนี้เลยครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับเพียงแค่เรานะครับเอาเมาส์กดคลิกหรือว่านิ้วก็ได้นะกดเลือกตัวละครของเราตัวละครเราจะมีการ auto ยิง skill แบบนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งเราก็จะมี skill พิเศษคอยกดใช้แต่ต้องรอ cooldown บ้างอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งแล้วแต่เราจะ mix กันได้เองเลยนะอย่างเช่นผมนี้นะครับผมจะทำการ mix skill สามนะครับเพื่อเอาไว้ควบคุมการเคลื่อนที่ของฝั่งตรงข้ามนะครับผมอ่าแต่ว่าที่ผมตั้ง shortcut ไว้แล้วอ่าเดี๋ยวนะผมจะเปิดด้วย skill นี้ก่อนครับผมเพื่อให้ศัตรูเคลื่อนที่ได้แคบลงหลังจากนั้นผมจะแช่แข็งเขาด้วย skill นี้อ่าเสร็จแล้วเราก็ซัดด้วย skill นี้เลยครับปึ้ง damage จะรุนแรงมากครับเห็นไหมครับว่า combo เรานี่ชุดใหญ่ครับนี่เราสู้กับคนอยู่นะฮะโอเคฮึบไม่โดนไม่เป็นไรอืมโอเคนี่แหละจังหวะนี้แหละนี่อ่าแค่นี้เองครับเห็นไหมครับผมใช้เวลาเล่นไปแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนี่นะฮะอันนี้คือแนวเกมคร่าวๆนะครับผมอ่าก็จะมีของรางวัลให้หลังจบเกมนะครับผมอะไรต่างๆ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าการ์ดอะไรแบบนี้นะครับอ่านี่เลยนะสีม่วงนี่ของดีนะครับผมก็เปิดมาเลยก็จะได้เป็น skill นะครับทั้งสามอันนี้จะเป็น skill นะแล้วก็จะได้เพชรได้เงินอะไรแบบนี้ด้วยเดี๋ยวจะอธิบายให้ในรายละเอียดเกมอีกทีนึงแต่คิดว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจแนวเกมกันแล้วใช่ไหมครับว่าแนวเกมเนี้ยมันคือแนวเกมแบบไหนใช่ไหมครับอ่ะหลังจากที่เห็นเกมกันไปแล้วนะครับเกมนี้มันคือเกมยิงกันในสนามแบบน่ารักน่ารักนั่นแหละครับผมถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะซึ่งรอบนึงนี่อย่างที่เห็นเลยนะใช้เวลาน้อยมากๆเลยนะครับเหมาะกับคนที่อยากมีเกมมือถือติดเครื่องไว้เอาไว้เล่นรอเพื่อนรอแฟนอะไรแบบนี้สักห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างนี้นะครับแน่นอนว่าอย่างที่เห็นนะรอบเมื่อกี้นะใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำนะครับหรือว่าใครอยากจะเล่นยาวๆนะครับเพื่อที่จะเอาเงินมาอัปเกรดตัวละครอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันครับอ่ะต่อมานะครับก็คือในส่วนของการพัฒนาตัวละครกันบ้างนะครับหลังจากที่เราทราบแนวทางการเล่นไปแล้วใช่ไหมตัวละครเราก็ควรที่จะต้องเก่งขึ้นนะครับวิธีการอัปเกรดตัวละครของเกมนี้ก็เข้าใจง่ายๆเลยแหละครับผมกดปัดซ้ายหนึ่งทีนะครับจะเข้าสู่หน้าอัปเกรดตัวละครแบบนี้ ซึ่งอันนี้เป็นหน้าอัปเกรด skill นะครับผมส่วนอันนี้คือหน้าอัปเกรดตัวละคร พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เกมนี้คือการเปิดหาการ์ดนั่นเองนะครับ อย่างเช่น ผมได้การ์ดตัว สาม ดาวเจ้าตัวที่ผมใช้มาอยู่นี้นะครับผมชื่อ Skull Viper แต่ว่าเริ่มต้นเกมมาทุกคนจะได้ตัวละครเฮนรี่หนึ่งดาวตัวนี้นะครับ ทีนี้พอเราได้ตัวละครมาแล้วใช่ไหมครับ เราไปเปิดการ์ดได้จาก quest ได้จากการผ่านจบด่านเมื่อกี้ก็เห็นว่าเราจะได้ถุงเปิดสุ่มการ์ดอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ แล้วพอเราได้ตัวละครมาแล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะมีชิ้นส่วนตัวละครอย่างเช่นตัว Skull Viper ของผมเนี่ยตอนนี้ผมได้มา สามสิบแปด ชิ้น ซึ่งในการขึ้นเลเวลสองเนี่ยมันใช้ สาม ชิ้น ผมก็ต้องไปหาเงินในเกมมา หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับเพื่อที่จะอัพตัว Skull Viper ขึ้นสู่เลเวลสองนั่นเอง อย่างที่เห็นว่าถ้าหากว่าผมอัปเกรดตัวละครขึ้นไปได้เนี่ยตัวละครผมก็จะสามารถที่จะเพิ่ม status มากขึ้นนั่นเองทำให้ตัวละครเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอ่าอันนี้ก็เข้าใจไม่ยากเลยนะ เพียงแค่หาเงินในเกมแล้วก็เปิดหาชิ้นส่วนตัวละครเท่านั้นเองอย่างที่บอกก็คือได้ทั้งการเล่นเกมแล้วก็ cash shop นะครับเข้าใจง่ายๆเลยถ้าใครแบบว่ามีการ์ดตัวละครดีๆอย่างเงี้ยก็ยิ่งดีเลยนะ แต่บางคนก็อาจจะเลือกที่ใช้ตัวละครที่ดาวน้อยลงมาหน่อยแต่ว่าสามารถหาการ์ดได้ในปริมาณมากก็จะช่วยให้อัปเกรดตัวละครเราขึ้นไปได้ดีนั่นเองครับและนะครับตัวละครแต่ละตัวก็จะมี skill พิเศษของตัวเองด้วยนะครับผมอย่างเช่นกรณีของ Skull Viper ของผมก็จะเป็นนี่ครับ Death Valley นะครับสร้างกำแพงขนาดใหญ่ทางด้านซ้ายและด้านขวาของสนาม เพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวให้เราเล็งเป้าได้ง่ายขึ้น ซึ่งทุกตัวละครจะมีท่าไม้ตายเป็นของตัวเองนะครับหรือว่าจะเป็นตัวนี้ก็จะมี Absolute Zero เขาก็จะมีคำอธิบาย เกมนี้ก็เป็นภาษาไทยเต็มตัวอยู่แล้วนะครับอ่าก็สามารถที่จะไปหา skill ที่เหมาะสมกับคุณแล้วก็ใช้ได้เลย ซึ่งไอ้เจ้าตัวท่าไม้ตายเนี่ยมันจะอยู่ข้างบน skill นั่นแหละครับข้างบน skill มันจะมี สาม ช่องใช่ไหมครับจริงๆมันมี สี่แหละแต่มันยังไม่ปลดช่อง สี่ ใช่ไหมแล้วก็เหนือขึ้นไปอีกช่องหนึ่งครับก็จะเป็นช่องท่าไม้ตายนั่นเองนะครับก็ลองเอาไป mix ให้ match กับตัวละครของคุณได้เลยหรือสไตล์การเล่น ทีนี้พอรู้ตัวละครแล้วใช่ไหมครับต่อมาก็คือ skill ครับผม skill นี่ก็เหมือนกันเลย เปิดหาการ์ดแล้วก็เอาชิ้นส่วนมาอัปเกรดนะครับแล้วก็ใช้เงิน เช่น อย่างเช่นท่าเมื่อกี้ที่ผมใช้เป็นท่าหมัดปิดฉากเมื่อกี้เลยนี่ก็คือท่า Jet Punch นั่นเองนะฮะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าคุณมีชิ้นส่วนการ์ดมากพอคุณก็จะสามารถที่จะอัพเป็นเลเวลสองได้ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องการเงินด้วยและมีอัตราความสำเร็จล้มเหลวด้วยแต่อันนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะขั้นแรกอะไรอย่างเงี้ยผมก็กดได้เลยแต่ว่าเกินไม่พอครับผมต้องใช้ สี่พัน นะเล่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับนี่ผมเล่นไปแค่ สองสาม ตาเองนะผมก็ได้มา พันห้าร้อย แล้วอ่าแล้วเดี๋ยวเกมมีทั้ง login รายวัน login ตามระยะเวลาอะไรอย่างนี้ ก็จะได้เงินมาอัปเกรดอะไรพวกนี้ครับผมอ่าทีนี้คุณก็ไป mix skill ของคุณได้เลยอย่างที่เห็นครับว่าช่องที่ สี่ จะเปิดตอนเราตัวละครเราคลาสสี่นะเริ่มมาจะเป็นคลาสหนึ่งก่อนเก็บสะสม quest อะไรไปเรื่อยๆก็เป็นคลาสสอง สาม สี่อะไรไล่ไปนะครับผมซึ่งสีของการ์ดเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของ skill ด้วยเช่นตัว Jet Punch เนี่ยเป็นสีทองเลยเห็นไหมก็จะมีระดับสูงกว่าสีเทาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มียา buff ด้วยนะครับเกมนี้นะฮะเราสามารถที่จะมียา buff ที่ช่วยเพิ่ม stat ตัวละครได้นิดๆหน่อยๆนะอันนี้ผมก็ได้มาจาก login รายวันนะครับแล้วก็ยังมีอีก สอง หมวดนะซึ่งผมเองยังไม่ได้ปลดนะมันจะปลดตอนคลาสสี่สังเกตไหมครับว่าช่อง skill ก็ปลดตอนคลาสสี่ไอ้สองช่องนี้ก็หมดตอนคลาสสี่เรียกได้ว่ามีอะไรให้เราค้นหากันอีกเยอะเลยแหละครับซึ่งคลาสของตัวละครนะครับผมก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายบนนี้ครับอย่างเช่นตอนนี้ผมเป็นคลาสหนึ่งใช่ไหมผมก็ต้องการ อี เอ็กซ์ พี อีก สอง องร้อยเจ็ดสิบ เพื่อที่จะอัพเป็นคลาสสองนั่นเองครับก็ดูง่ายๆอย่างนี้เลยส่วนตัวนี้ก็เงินตรงนี้ก็เพชรอะไรอย่างนี้นะจดหมายก็เอาไว้รับของซึ่งถ้าใครลงทะเบียนล่วงหน้าไว้นะครับซึ่งเราก็เคยแชร์ข่าวไปที่หน้าเพจอยู่นะครับก็จะได้รับของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยเป็นการ์ดแพ็ก S นะครับ rank S เนี่ยไม่ได้แปลว่าเปิดได้ตัวละคร rank S นะหมายความว่ามันจะมีโอกาสได้การ์ดดีๆสูงกว่าในแพ็คปกตินั่นเองครับซึ่งผมก็ได้เจ้าตัวละคร Skull Viper สามดาวเนี่ยมาจากแพ็คนี้แหละครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นการรับรางวัลตามระยะเวลาออนไลน์นะครับ on เท่าไหร่ก็ได้รับของเท่านั้นไปเลยนะครับแล้วก็จะมีนี่ด้วย season pass ที่พอคุณปลดอะไรต่างๆใน point ในเกมไปแล้วเนี่ยคุณก็ได้รับรางวัลเป็นเพชรเป็นของแพ็คตัวละครอะไรอย่างเงี้ยเพียบเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกสักตาหนึ่งดีกว่านะเผื่อใครยังแบบยังสงสัยกับแนวเกมอยู่นะครับผมไหนๆก็เราเข้าใจระบบทั้งหมดแล้วทีนี้เข้าไปดูการเล่นให้มากขึ้นนะครับจะได้เข้าใจนะเห็นไหมหาห้องรอบนึงเนี่ยใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะเพราะเกมเพิ่งเปิดด้วยนะครับผมอ่าถ้าเล่นบนมือถือเนี่ยการ touch ตัวละครเนี่ยใช้มือขวา touch นะแล้วก็ใช้มือซ้ายกด skill ก็จะลื่นไหลมากๆครับผมอันนี้ผมใช้เมาส์นะมันก็จะดูเร็วๆนิดนึงนะครับผมถึงได้บอกไงให้พยายามใช้เล่นมือถือดีกว่าอ่าทีนี้ถ้าเราตีโดนเนี่ยสังเกตตรงปุ่มท่าไม้ตายครับที่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่เปอร์เซ็นต์มันก็จะขึ้นนะฮะ เดี๋ยวต้องพยายามแช่แข็งเขาให้ได้ แล้วก็ต่อด้วยท่านี้เลยนี่รุนแรงรุนแรงรุนแรงแน่นอนอืมโอเคตอนนี้ท่า key หลักของเราคือท่าสองนะที่จะ scope จุดให้เขาแคบลงนะครับถ้า scope แคบลงเนี่ยเราก็จะทำให้เขาโดน skill ง่ายขึ้นอ่ะอีกทีหนึ่งนี่นะครับเขาจะเคลื่อนไหวได้ยากขึ้นนะฮะคราวนี้เราก็ปุ๊บเรียบร้อยครับผมอ่าเห็นไหมครับว่าใช้เวลาเล่นแค่แป๊บเดียวต่อหนึ่งรอบนะฮะส่งอีโมจิไปสักหนึ่งทีนะฮะอ่านี่ครับตอนนี้ผมก็ level up สู่คลาสสองแล้วนะครับใช้เวลาในการเล่นแค่แป๊บเดียวแล้วก็ได้แพ็กหลังนี่นะครับหลังการเล่นด้วยนะเราก็กดเปิดได้เลยครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น skill แหละนะคุณก็ลองไปอ่าน skill ดูเขาจะมีรูปภาพให้ดูด้วยนะว่า skill ไหนใช้อะไรยังไงอย่างนี้นะครับผมอ่าอันนี้เข้าใจไม่ยากเลยอ่าพออัพคลาสสองคุณก็จะเปิด content ต่างๆอะไรอย่างนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็มีรางวัลการอัพคลาสซะด้วยนะอ่ะก็จะเห็นได้ว่าเกมนี้นะครับค่อนข้างจะเป็นเกมที่ใช้เวลาในการเล่นน้อยนะครับเหมาะกับคนที่อยากหาอะไรว่างๆเล่นหรือว่าอยากจะนั่งเล่นมันทั้งวันเลยก็ได้เช่นกันเพราะว่าเกมก็มีระบบอัปเกรดตัวละครไล่ขึ้นไปเรื่อยๆรองรับไว้นั่นเองครับผมอ่าซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะลองเล่นนะครับผมก็ทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดเรียบร้อยแล้วครับผมท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในอนาคตนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ